สวัสดีนักเรียนนักศึกษาบัญชีบริหารมือใหม่ทุกท่านครับ คลิปนี้เป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วครับที่นักศึกษาได้เรียนรู้แนวคิดการจัดทำ งบประมาณแม่บทคลิปนี้ อาจารย์จะมา สาธิตวิธีการจัดทำงบประมาณการขายเห็นไหมครับอาจารย์ใช้เป็นรายไตรมาสนะครับ มาทำความเข้าใจคำว่าไตรมาสของอาจารย์ก่อนครับแล้วนักศึกษาก็ไปประยุกต์ใช้รายเดือนก็ได้ รายครึ่งปีก็ได้เห็นไหมครับไตรมาสของอาจารย์ก็คือหนึ่งทำความรู้จักก่อนครับปีหนึ่งมีสี่ไตรมาสนะครับเพราะไตรมาสหนึ่งมีสามเดือน ดังนั้นไตรมาสหนึ่งของอาจารย์คือมกราถึงมีนา แล้วก็ให้นักศึกษาสังเกต ด้วยว่าต้นไตรมาสหนึ่งคือบนหนึ่งมกรา ปลายไตรมาสหนึ่งก็คือสิ้นเดือนมีนาคือคมใช่ไหมครับก็สามสิบเอ็ดเพราะนั้นต้นไตรมาสหนึ่งปลายไตรมาสหนึ่งนักศึกษาต้องทำความเข้าใจคำพวกนี้ด้วยเห็นไหมครับอ่ะไตรมาสหนึ่งมกราคมกุมภามีนาสามเดือนแรกไปแล้วครับต่อไปไตรมาสสองก็นับต่อไปอีกสามเดือนครับ เมษาพฤษภามิถุนาเพราะฉะนั้น สาม สามเดือนของไตรมาสสองคือเมษาพฤษภามิถุนาก็มาดูครับต้นไตรมาสสองคือเมื่อไหร่ครับตอบอาจารย์ได้ไหมตอบในใจครับไม่ต้องตะโกนครับ หนึ่งเมษาครับอาจารย์ถูกต้องครับ ปลายไตรมาสสองหรือสิ้นไตรมาสสองล่ะก็ต้องสิ้นเดือนมิถุนายนก็ต้องตกท้ายด้วยสามสิบถูกไหมสามสิบมิถุนาถูกต้องครับ ไตรมาสสองคือเมษาพฤษภามิถุนาต้นไตรมาสสองคือหนึ่งเมษาปลายไตรมาสสองคือสามสิบมิถุนา ตามอาจารย์มาครับแล้วไตรมาสสามแล้วก็นับต่อไปอีกสามเดือนครับ กรกฎาสิงหากันยาครับเพราะฉะนั้นต้นไตรมาสสามคือหนึ่งกรกฎา ปลายไตรมาสสามคือ สามสิบเพราะมันลงท้ายด้วยยนต์สามสิบกันยาเห็นไหมครับต่อไปสุดท้ายแล้วครับ ไตรมาสสี่ก็เหลือสามเดือนสุดท้ายก็คือนับเลยครับตุลาพฤศจิกาธันวาต้นไตรมาสสี่คือหนึ่งตุลาคมปลายไตรมาสสี่คือสามสิบเอ็ดธันวาคมเพราะมันลงท้ายด้วยคม เข้าใจคำว่าไตรมาสของอาจารย์แล้วแล้วก็แต่ละไตรมาสมีกี่เดือนเข้าใจแล้วแล้วก็ต้นงวดปลายงวดของแต่ละไตรมาสก็เข้าใจแล้วตอนนี้มาดูช่องรายปีของอาจารย์ครับอาจารย์เรียกมันว่าช่องรวมเห็นไหมครับเช่นเราจะหา เอายอดขายแต่ละไตรมาสเนี่ย มารวมกันเป็นยอดขายทั้งปีเอาราคาขาย ของ ของแต่ละไตรมาสเนี่ยมารวมกันเป็นราคาขายทั้งปีโอเคไหมครับอ่ะตอนนี้ช่องรวมของอาจารย์ตอนนี้มา ทำความเข้าใจตกลงกันก่อนเวลาเราทำงบประมาณถัดๆไปเราจะได้ไม่ต้องมาสงสัยอาจารย์ช่องรวมนี้คือเราเป็นรายปีใช่ไหมครับก็ให้นักศึกษานึกถึงปีปฏิทินเลยครับ ต้นปีคือหนึ่งมกราครับแล้วก็สิ้นปีก็คือเดือนธันวาครับสามสิบเอ็ดธันวาเพราะฉะนั้นย้ำช่องรวมคือเป็นช่องสิบสองเดือนเป็นช่องรายปีเห็นไหมครับต้นต้นปีก็คือหนึ่งมกราหรือต้นงวดของของของยอดรวมเนี่ยก็คือหนึ่งมกราปลายงวดของช่องรวมก็คือสามสิบเอ็ดธันวาเพราะมันจะมีผลต่อต้นงวดปลายงวดนี่ครับอันนี้เป็นรายไตรมาสอันนี้เป็นรายปีนักศึกษาจะได้เข้าใจตรงนี้ก่อน เวลาทำงบต่อๆไปเวลาอาจารย์บอกต้นงวดทำไมต้องเอาตัวนี้มาปลายงวดทำไมต้องเอาตัวนี้มาทำไมถึงบวกรวมกันไม่ได้นักศึกษาก็ต้องเข้าใจเทคนิคเทอมพวกนี้ก่อน เข้าใจคำว่าไตรมาสของอาจารย์และเข้าใจคำว่ารวมอาจารย์และเสร็จแล้วก็มาดูข้อมูลเพิ่มเติมเลยครับที่เราไปสอบถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแน่นอนครับเราจะทำงบประมาณการขายแล้วก็ต้องไปสอบถามผู้จัดการฝ่ายขายเห็นไหมครับเขาก็บอกว่าไตรมาสหนึ่งเนี่ยเขาคาดว่าเห็นไหมครับเป็นตัวเลขในอนาคตเขาพยากรณ์ว่าเขาประมาณว่าแล้วแต่เลยครับ ก็ให้นักศึกษารู้ว่าอันนี้เป็นตัวเลขในอนาคตจริงไม่จริงไม่รู้แต่เป็นเกณฑ์ เอาไว้ กำหนดทิศทางในการทำธุรกิจในปีสองห้าหกสอง เห็นไหมครับแสดงว่าตอนที่เราทำเราอยู่ปีสองห้าหกหนึ่งเห็นไหมครับเราถึงประมาณการยอดขายของปีนะเห็นไหมครับย้ำเราอยู่ปีหกหนึ่งปลายปีหกหนึ่งเรากำลังจะทำประมาณการปีหกสองเห็นไหมครับอ่ะ ไตรมาสหนึ่งห้าร้อยไตรมาสสอง แปดร้อยอันนี้คือหน่วยนะหรือชิ้นนะไตรมาสสามเจ็ดร้อยไตรมาสสี่เก้าร้อยเห็นไหมครับเดี๋ยวทั้งปีเป็นเท่าไหร่เดี๋ยวเราก็เอามารวมกันนี่คือสาเหตุว่าทำไมต้องทำไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองไตรมาสสามไตรมาสสี่แล้วก็ยอดรวมทั้งปีนี่คือเหตุผลเห็นไหมครับ จากนั้น ราคาขายเขาประมาณว่าจะขายได้เจ็ดสิบบาทต่อชิ้นไปทั้งสิบสองเดือนเลยไปทั้งปีเลยเห็นไหมครับเราก็ได้ครับเดี๋ยวจัดให้ครับตอนนี้มาถามหน่อยครับและไอ้ไอ้ นโยบายการขายอ่ะขายเป็นเงินสดอ่ะเท่าไหร่ล่ะมีเงื่อนไขอะไรไหมล่ะเขาก็บอกเรามาว่าอ่า ไตรมาสที่ขายเนี่ยให้รับเป็นเงินสด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับจากนั้นให้รับเป็นเงินสดไตรมาสถัดไปอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นแปดสิบบวกสิบห้าก็คือเก้าสิบห้าแล้วส่วนอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือคือตัดเป็นหนี้ศูนย์คาดว่าจะไม่ได้เงินเนี่ยโอเคไหมครับความหมายก็คือนี่คือนโยบายการขายทุกๆร้อยบาทในแต่ละไตรมาสจะแบ่งออกเป็นสาม สามเงื่อนไขก็คือหนึ่งรับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินสดไตรมาสนั้นเลยสอง สอง รับเป็นไตรมาสถัดไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ ตัดเป็นหนี้สูญ ห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับอ่ะ นอกจากนี้เราจะมีข้อมูลเพิ่มเติมอีกว่ามีลูกหนี้จากปี สองห้าหกหนึ่ง คือปีเนี้ยที่เรากำลังทำเนี่ยเพราะ ปีเนี้ยที่เรากำลังอยู่นะไม่ใช่ปีนี้ที่เรากำลังทำปีเนี้ยที่กำลังกำลังอยู่มีลูกหนี้จากปีนี้จะถูกโยกมา ปีหน้าคือปี สองห้าหกสอง เนี่ยมีลูกหนี้ยกมา สามหมื่น บาทเห็นไหมครับเป็นลูกหนี้ของปี สองห้าหกหนึ่ง แล้วจะมาครบกำหนดปี สองห้าหกสอง นี่คือความหมายของลูกหนี้ยกมา ยกมาในปีที่เรากำลังประมาณกัน แล้วเขาบอกว่าไอ้ สามหมื่นห้าพัน เนี่ยจะครบกำหนดชำระในไตรมาสที่หนึ่งของปีหกสองอ่ะเงื่อนไขหมดแล้วมาจัดทำกับพร้อมอาจารย์เลยนะครับจากนั้นก็คืออาจารย์ก็มาใส่เลยครับปรับเป็นเป็นภาษาอังกฤษก่อน ปริมาณการขายจำนวนหน่วยที่ขายห้าร้อย จากนั้น ไตรมาสสอง แปดร้อย ไตรมาสสาม เจ็ดร้อย ไตรมาสสี่ เก้าร้อย รวมทั้งปีนี่ไงความหมายของรวมคือเราก็ต้องเอาไตรมาสเอาหน่วยที่ขายไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองไตรมาสสามไตรมาสสี่บวกกันเพราะช่องรวมคือมกราถึงธันวาแต่อันนี้คือมกรามีนา อันนี้คือเมษาเมษามิถุนา กรกฎากันยา ตุลาธันวาเพราะฉะนั้นรวมกันทั้งหมดสี่ไตรมาสก็คือสิบสองเดือนเพราะฉะนั้นนี่คือช่องรวมความหมายของอาจารย์เราถึงต้องเข้าใจความหมายพวกไตรมาสหนึ่งสองสามแล้วช่องรวมให้ดีก่อนจากนั้นอาจารย์ก็รวมเลยนะครับทั้งปีความหมายทั้งปีคือทั้งปีสองห้าหกสองเนี่ยเราจะขายได้ทั้งหมดกี่ชิ้นเราก็มาดูกันทั้งหมด สองพันเก้าร้อย ชิ้นครับอาจารย์ต่อมาเราขายชิ้นละกี่บาทล่ะ เขาบอกว่าชิ้นละเจ็ดสิบบาท ทั้งปีเลยอาจารย์ก็เจ็ดสิบบาทเจ็ดสิบบาท เจ็ดสิบบาท เจ็ดสิบบาท ยอดรวมทั้งปีล่ะก็ยังเจ็ดสิบบาทอยู่นะเพราะมันต่อชิ้นมันไม่ใช่ต่อเดือนโอเคไหมครับอันนี้ยอดขายเป็นเป็นหน่วยเป็นเป็นเป็นไตรมาสหรือเป็นเป็นทุกๆสามเดือนไงปีหนึ่งมีสามเดือนสี่ครั้งไงก็เราก็ถึงต้องเอาเอาห้าร้อยบวกแปดร้อยบวกเจ็ดร้อยบวกเก้าร้อยเพื่อให้มันเป็นสิบสองเดือนไงอันนี้คือสามเดือนห้าร้อย สามเดือนถัดมาอีกแปดร้อยเห็นไหมหน่วยมันเป็นสามเดือนแต่ไอ้เจ็ด สิบบาทเนี่ยมันไม่ใช่ต่อเดือนนะไม่ใช่ต่อรายไตรมาสนะมันเป็นเจ็ดสิบบาทต่อหน่วยเนี่ยครับมือใหม่ควรเข้าใจเจ็ดสิบบาทเนี่ยมันเป็นต่อหน่วยมันผันแปรไปตามหน่วย เห็นครับไม่ได้ผันแปรไปตามช่วงเวลาเหมือนไตรมาสหนึ่งขายห้าร้อย สามเดือนแรกขายห้าร้อย สามเดือน ถัดมาขายแปดร้อยอย่างเงี้ยอาจารย์เรียกว่ามันผันแปรไปตามช่วงเวลาเพราะฉะนั้นยอดรวมเราถึงต้องเอาห้าร้อย สามเดือนแรกบวกแปดร้อย สามเดือนถัดมาบวกเจ็ดร้อย สามเดือนถัดมาแล้วก็บวกเก้าร้อยก็ครบสิบสองเดือนแล้วนี่คือความหมายโอเคไหมครับพยายามเรียนรู้กับอาจารย์ไปเพราะอาจารย์พยายามจะให้มือใหม่ได้เข้าใจก่อนโอเคไหมครับอาจารย์เอาแบบ begin beginner เลยเอาแบบพื้นฐานที่ไม่มีเลยจะได้ไปพร้อมๆกันอ่ะตอนนี้เข้าใจแล้วว่าทำไมเจ็ดสิบบาทเนี่ยช่องรวมถึงไม่เอาเจ็ดสิบบาทมาบวกกันสี่ครั้งก็เพราะว่าคำว่าเจ็ดสิบบาทมันต่อชิ้นมันไม่ได้เจ็ดสิบบาทต่อไตรมาสเจ็ดสิบบาทต่อไตรมาสคือมันไม่ได้ต่อเงื่อนเวลาเท่านั้นเอง ตอนนี้นักศึกษาก็สามารถหายอดขายต่อไตรมาสได้แล้วว่าสามเดือนแรกมียอดขายเท่าไหร่สามเดือนถัดมาสามเดือนไตรมาสที่สามแล้วก็สามเดือนในไตรมาสที่สี่มียอดขายเท่าไหร่วิธีการก็คือเอาห้าร้อยชิ้นไตรมาสที่หนึ่งไปคูณกับชิ้นละเจ็ดสิบบาทเห็นไหมครับคูณไปก็จะได้เงินสด ที่ประมาณการว่าจะได้รับจากการขายในไตรมาสที่หนึ่งปีสองห้าหกสองที่ สามหมื่นห้าพัน บาทจากนั้นอาจารย์ก็ขอยืม pattern เอาตัวนี้คูณกับตัวเนี้ยยืม pattern ไปเลยอาจารย์ใช้ Excel นี่อาจารย์ก็ไม่ต้องมากดซ้ำเห็นไหมครับตัวนี้ก็คูณเดี๋ยวเขาก็จะใช้ pattern ห้าร้อยคูณเจ็ดร้อยนะครับไปคิดไตรมาสสองคือแปดร้อยคูณเจ็ดขอโทษห้าร้อยคูณเจ็ดสิบในไตรมาสหนึ่ง เราขอยืม pattern นี้ก็เดี๋ยวเขาก็จะเอาแปด ร้อยคูณเจ็ดสิบ ไตรมาสสอง เจ็ดร้อยคูณเจ็ดสิบไตรมาสสามแล้วก็เก้าร้อยคูณเจ็ดสิบไตรมาสสี่แล้วก็ทั้งปีคือเอา สองพันเก้าร้อย คูณเจ็ดสิบอย่างเงี้ยอาจารย์เรียกว่าขอยืม pattern เข้ามาจากนั้นนักศึกษาอย่ากระพริบตานะครับอาจารย์ก็จะปล่อยมือตุ้ม เราก็จะได้ ยอดขายไตรมาสที่สอง ห้าหมื่นหก ไตรมาสสาม สี่หมื่นเก้า ไตรมาสสี่ หกหมื่นสาม แล้วก็ทั้งปีเลย สองแสนสามพัน บาทเห็นไหมครับก็คือเอาตัวนี้คูณกับตัวนี้เพราะเจ็ดสิบบาทต่อชิ้นไม่ได้ต่อ ต่อปีไม่ได้ต่อรายไตรมาสเพราะฉะนั้นเจ็ดสิบบาทคูณ สองพันเก้าร้อย ชิ้นก็จะเท่ากับตัวนี้เห็นไหมครับเรียบร้อยแล้วตอนนี้พอได้ยอดขายประมาณการเป็นรายไตรมาสเป็นรายปีแล้วจากนั้นก็มาหากระแสเงินสดอย่างที่อาจารย์บอกเราก็จะปิดงบนี้แล้วเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะทำตารางเมทริกซ์คำว่าตารางเมทริกซ์ของอาจารย์คืออย่างนี้ครับสำหรับนักศึกษาที่ยังไม่เคยเรียนกับอาจารย์คือแนวดิ่งเนี่ยนะครับเราก็จะเขียนไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองไตรมาสสามไตรมาสสี่เห็นไหมครับนี่คือแนวดิ่งขณะเดียวกันแนวนอนเราก็จะเป็นเราก็จะมีไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองไตรมาสสามไตรมาสสี่ก็คือชื่อชื่อของ heading ทั้งแนวดิ่งแนวนอนเนี่ยเป็นชื่อเดียวกันเห็นไหมครับอาจารย์เรียกตารางอย่างนี้ว่าตารางเมทริกซ์โอเคไหมครับมีประโยชน์ยังไงมาตามอาจารย์มาครับ อาจารย์กำลังจะปันส่วนว่าไม่ใช่ปันส่วนอาจารย์กำลังจะหาว่าแล้ว สามหมื่นห้าพัน เงินสดไม่ใช่เงินสดยอดขาย สามหมื่นห้าพัน ในไตรมาสหนึ่งเนี่ยเป็นเงินสดในไตรมาสหนึ่งเนี่ยกี่บาทล่ะจาก สามหมื่นห้าพัน เห็นไหมครับอาจารย์ก็มาต้องมาดูนโยบายการขายที่เราไป ถามเจ้าของต้นเรื่องมาเขาบอกว่า รับเงินสดไตรมาสที่ขาย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเราขายไตรมาสหนึ่งใช่ไหมล่ะเราก็จะรับเงินสดในไตรมาสหนึ่งเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้น สามหมื่นห้าพัน ขายในไตรมาสหนึ่ง สามหมื่นห้าพัน จะมาอยู่ช่องนี้ที่เป็นเงินสดๆอ่ะเพราะว่าขายไตรมาสหนึ่งรับเงินสดไตรมาสหนึ่งก็แค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ วิธีการก็คือเท่ากับเอา สามหมื่นห้าพัน ตัวนี้นะครับมาคูณครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือคูณจุดแปดนะครับก็จะได้เงินสดแค่ สองหมื่นแปดพัน แต่ยังไม่หมดนะ สามหมื่นห้าพัน ตัวนี้รับเงินสดไตรมาสที่ขาย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หนูดูบรรทัดถัดมาครับ รับเป็นเงินสดไตรมาสถัดไปอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น สามหมื่นห้าพัน ตัวนี้อาจารย์ก็ต้องรับเงินสดไตรมาสถัดไปคือไตรมาสสองเห็นไหมครับ ไตรมาสถัดไปคือคอลัมน์นี้ อันนี้ไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองเพราะฉะนั้นไตรมาสถัดไปคือคอลัมน์นี้แต่ว่ามันเป็นของไตรมาสหนึ่งนะอาจารย์ก็เลยเอามาใช้ช่องนี้นี่คือที่มาของไตรมาสหนึ่ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ สามหมื่นห้าพัน คือ สองหมื่นแปดพัน แนวนอนก็บอกว่าเนี่ยมาคำนวณมาจากไตรมาสหนึ่ง ส่วนเงื่อนไข อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของไตรมาสหนึ่งรับไตรมาสถัดไปอาจารย์ก็ยังใช้อยู่ไตรมาสหนึ่งอยู่นะเพียงแต่มารับเป็นเงินสดไตรมาสสองนี่ไงตารางเมทริกซ์ของอาจารย์มีประโยชน์อย่างนี้ตรงนี้ไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองแต่ตรงนี้คือเป็นของไตรมาสหนึ่งจะได้รู้คนที่อ่านก็จะได้รู้ว่าไอ้ไอ้ช่องเนี้ยก็มาจากไตรมาสหนึ่งนะเพียงแต่มารับในไตรมาสสองเห็นไหมครับใครยังไม่ได้เดี๋ยวฟังต่อนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายซ้ำอีกจนกว่านักศึกษาจะเห็นภาพใครได้แล้วยินดีด้วยครับ จะได้เราก็ได้ทำต่อไปเลยอ่ะเพราะฉะนั้น สามหมื่นห้าพัน คูณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะเขาบอกว่ารับเงินสดในไตรมาสถัดไปคือขายไตรมาสไหนก็รับถัดไปเราขายไตรมาสหนึ่งใช่ไหมครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รับไตรมาสสองนี่คือที่มาของเอาเอา สามหมื่นห้าพัน มาคูณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ใส่ช่องไตรมาสสองเห็นไหมครับแต่แนวนอนยังเป็นการเป็นผลของไตรมาสหนึ่งอยู่นะครับนี่คือประโยชน์ของแมทริกซ์ที่อาจารย์ เห็นไหมครับ อ่ะย้ำอีกทีนึงกันพลาด สามหมื่นห้าพัน ไตรมาสหนึ่งขายรับเป็นเงินสดในไตรมาสที่ขายเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โจทย์บอก ขณะเดียวกัน สามหมื่นห้าพัน รับเป็นเงินสดไตรมาสถัดไปอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือไตรมาสถัดไปก็คือไตรมาสสองแต่ แต่ทั้งหมดนี้เป็นการรับเงินของไตรมาสหนึ่งเห็นไหมครับอาจารย์ก็เลยมาดูตรงนี้จากนั้นอาจารย์ก็รวมเลย นั้นไตรมาสหนึ่งก็รวมเลยอาจารย์ก็ไฮไลท์ตรงนี้เลยนะเดี๋ยวอาจารย์จะขอยืมสูตรก่อน เพราะฉะนั้นนักศึกษาก็เช็คติว่า สามหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบ เนี่ยมันคิดเป็น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สามหมื่นห้าพัน จริงไหมล่ะถ้าจริงนั่นแหละก็ถูกแล้วนี่ไงเพราะเรา รับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไตรมาสที่ขายจากนั้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รับไตรมาสถัดไปนี่คือที่มาเห็นไหมครับเพราะนั้นตัวเนี้ยมันต้องเท่ากับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะอาจารย์ทำให้ดูก็ได้ถ้าเกิดนักศึกษายังข้องใจตัวเนี้ยเป็น กี่เปอร์เซ็นต์ของตัวนี้ เห็นไหมครับไม่ต้องตกใจครับอาจารย์ขยายให้หน่อยเพราะว่ามันไม่มีช่องเห็นไหมครับก็ทำเซลล์ให้เป็นเปอร์เซ็นต์นี่คือการพิสูจน์ว่าทำไมเราถึงต้องทำตารางแมทริกซ์แนวนอนแนวตั้งไตรมาสหนึ่ง สอง สามแล้วก็แนวนอนไตรมาสหนึ่ง สอง สามเพื่อให้นักศึกษาศึกษาเช็คสอบว่าแล้วเราได้รับเงินสด ในไตรมาสหนึ่งหรือไตรมาสสองเนี่ยครบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จริงหรือเปล่าเท่านั้นเองโอเคไหมครับพอเห็นประโยชน์ของตารางแมทริกซ์อาจารย์แล้วใช่ไหมครับอาจารย์ขอลบตัวนี้นะครับแล้วก็ขอบีบเข้ามานะครับเพราะเดี๋ยวอาจารย์จะใช้ข้อมูลตารางถัดไปให้นักศึกษาดู พอเข้าใจแล้วตอนนี้เราก็มาจัดการตัวนี้ครบแล้วเนาะพออีก ห้าเปอร์เซ็นต์ มันเป็นหนี้ศูนย์ตอนนี้เราก็มาดูจัดการหากระแสเงินสดรับของไตรมาสสอง ห้าหมื่นหกพัน เราก็มาใส่ช่องนี้นะเพราะไตรมาสสองคือแนวนอนคือตรงนี้ใช่ไหมไตรมาสสองแนวดิ่งคือตรงนี้เพราะนั้น ห้าหมื่นหกพัน รับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสที่ขายเพราะนั้นจัดเลยครับช้าๆนะ ห้าหมื่นหกพัน คูณจุดแปด เพราะเราขายไตรมาสสอง ห้าหมื่นหกพัน เพราะนั้นเราก็รับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ของไตรมาสที่ขายอาจารย์ก็มาใส่ไตรมาสสองไตรมาสสองแต่ถัดจาก ห้าพันสองร้อยห้าสิบ นะเพราะไอเนี้ยมันเป็นของของไตรมาสหนึ่ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่มารับในไตรมาสหลักเห็นไหมครับพอเห็นภาพนะจากนั้นอาจารย์ก็ได้ สี่หมื่นสี่พันแปดร้อย จากนั้น ห้าหมื่นหกพัน ยังไม่จบครับเงื่อนไขการรับเงินสดครับก็คือรับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสถัดไปก็ในเมื่อ ห้าหมื่นหกพัน เราขายไตรมาสสองเพราะนั้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าหมื่นหกพัน ก็จะมาต้องตกไตรมาสสาม เห็นไหมครับไตรมาสสามก็ต้องอยู่ในแนวนอนของหัวบัญชีคำว่าไตรมาสสองเพราะเราจะรับ ห้าหมื่นหกพัน อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับประโยชน์ของตารางแมทริกซ์ที่อาจารย์ เรียกของอาจารย์นะครับนักศึกษาก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้เอา ห้าหมื่นหกพัน ตัวนี้นะครับมาคูณกับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเพราะต้องรับไตรมาสถัดไป ห้าหมื่นหกพัน อยู่ในไตรมาสสองเพราะนั้นจะรับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องอยู่ในไตรมาสสามนี่คือที่มาแต่ยังเป็นยอดของ ห้าหมื่นหกพัน อยู่นะครับนี่คือแนวไตรมาสสอง เพราะฉะนั้นเราก็สามารถเช็คสอบได้ว่าเรารับเงินไตรมาสสองเนี่ย ห้าหมื่นหกพัน เนี่ยครบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามเกณฑ์เปล่าแล้วก็บวกกันแล้วก็จัดการเอาตัวนี้ตั้งด้วยตัวนี้เหมือนกันครับนี่คือวิธีการเช็คสอบก่อนที่จะทำ งบส่งให้อาจารย์ของหนูหนูเห็นไหมครับตอนนั้นเข้าใจแล้วตอนนี้มาทำพร้อมอาจารย์เลยครับไตรมาสสามต้องเริ่มรู้แล้วเพราะฉะนั้นเราประมาณว่าจะขายได้ สี่หมื่นเก้าพัน สี่หมื่นเก้าพัน เนี่ยรับไตรมาสที่ขาย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขณะเดียวกัน สี่หมื่นเก้าพัน ตัวนี้ก็รับเป็นเงินสดไตรมาสถัดไปอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อาจารย์ก็ขอยืมสูตรเลยครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง แล้วเช็คซิว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ไตรมาสสี่ดูดีๆนะครับอย่ากระพริบตานะครับที่มีปัญหา เยอะที่สุดเลยหลายคนกระพริบตาในห้องเรียนอาจารย์แล้วก็ต่อไม่ติดเลยอาจารย์มาจากไหนทำไมมันอย่างนั้นเราดูคลิปของอาจารย์ถ้ากระพริบตาแล้วก็เปิดย้อนใหม่นะครับเราจะได้ตามติดนะครับเพราะเราต้องใช้เทคนิคนี้ไปทำงบ อ่ะเขาบอกงี้ครับไตรมาสสี่เป็นไตรมาสสุดท้ายของปีที่เรากำลังจะทำงบประมาณแล้วก็คือสามเดือนหลังนั่นเองก็คือ ตุลาธันวาแล้วเขาบอกว่าเราประมาณว่าจะได้เงินสด หกหมื่นสามพัน แต่ หกหมื่นสามพัน เงื่อนไขการขายบอกเงื่อนไขการรับเงินสดบอกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รับไตรมาสที่ขาย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถัดไปเพราะนั้นเราเอา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนรับไตรมาสที่ขายจากก็มาไตรมาสสี่ แล้วก็ให้มันชนกับไตรมาสสี่ เท่ากับครับ หกหมื่นสามพัน นะครับคูณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตุ่มเห็นไหมครับจบแล้วเสร็จแล้วไตรมาสสี่ ก็จะเป็นสิ้นปีพอดีเห็นไหมครับอีกสามเดือนก็สิ้นปีพอดีแล้วก็ หกหมื่นสามพัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่แหละค่ะอาจารย์อาจารย์ถึงต้องมีตารางนี้มาให้นักศึกษาเห็นว่าเพราะเราทำงบประมาณปีเดียวไงถ้าเราทำงบประมาณสองปีเราก็ค่อยโผล่ตอนนี้มันเราทำหกสองปีเดียวเพราะฉะนั้นไอ้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็ต้องไปตก ปีอะไรครับปีสองห้าหกสามแต่เราไม่ได้ทำนี่โอเคไหมครับเราทำปีเดียวเพื่อให้นักศึกษาเห็นภาพเพราะนั้นอาจารย์คูณให้นักศึกษาเห็นก็ได้ว่าไอ้ไอ้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ ไตรมาสสี่เนี่ยมันจะไปโผล่ตรงไหนมันก็ต้องโผล่ไตรมาสสี่โอเคไหมครับเอ้ยขอโทษมันก็ต้องโผล่ไตรมาสหนึ่งครับแต่ว่าเป็นยอดของไตรมาสสี่โอเคไหมครับเพราะสิ้นปีนี้แล้วก็คือสามสิบเอ็ดธันวาแล้วรอบต่อไปไตรมาสถัดไปก็ต้องเป็นไตรมาสหนึ่งก็นับใหม่ครับมกราคมกุมภามีนามันก็ต้องไปตกอยู่ไตรมาสหนึ่งแต่อยู่บรรทัดที่สี่เนี่ยครับก็เหมือนที่เราทำเนี่ยเห็นไหม ไตรมาสสามก็บรรทัดที่สามไตรมาสสองก็บรรทัดที่สองไตรมาสหนึ่งก็บรรทัดที่หนึ่งนี่ไตรมาสสี่ตรงนี้มันก็ต้องอยู่บรรทัดไตรมาสสี่ในแนวนอนเหมือนกันแต่มันไปตกไตรมาสหนึ่งของปีหกสามหรือปีถัดไปเท่านั้นเองอ่ะอาจารย์ก็เลยอ่ะทำให้นักศึกษาที่ไม่เห็นไม่เห็นภาพได้เห็นภาพได้เพราะบางคนต้องเรียนรู้ด้วยตาเนี่ยมันบางคนเขาจินตนาการไม่ได้เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นอ่ะตามอาจารย์มาครับ หกหมื่นสามพัน คูณคูณอะไรครับ คูณอะไรคูณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะว่าเราขายไตรมาสสี่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รับมาแล้วครับเป็นเงินห้า ห้าศูนย์สี่ร้อยเพราะฉะนั้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หกหมื่นสามพัน มันก็ต้องตกไตรมาสถัดไปไตรมาสถัดไปคือไตรมาสหนึ่งแต่ต้องเป็นยอดที่คำนวณจากไตรมาสสี่อาจารย์ก็มาใส่ช่องนี้โอเคไหมครับไตรมาสถัดไปของไตรมาสสี่คือไตรมาสหนึ่งของปีหกสามแต่ช่องที่เอามาใส่ในตารางนี้ต้องอยู่ในบรรทัดไตรมาสสี่เพื่อที่จะบอกคนอ่านว่าไอเนี้ยมาจากเงินสดรับของ ยอด หกหมื่นสามพัน นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับโอเคไหมครับจากนั้นนักศึกษาก็เช็คส่งเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าตรงยอดรายปีเนี้ยเฉพาะไตรมาสสี่เนี่ยจะมีแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับขณะที่อันอื่นเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ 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 เอ้ยขอโทษ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ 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 เพราะมันศูนย์ไป ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ไอ้ไตรมาสสี่เนี่ยมันจะมีแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ความหมายคือในปีหกสองของไตรมาสสี่มันจะหายไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอเคไหมครับพอเห็นภาพของอาจารย์นะอ่ะถ้าไม่เห็นภาพลองกลับมาทบทวนเปิดฟังใหม่นะครับใครเห็นภาพก็ตามอาจารย์มาต่อครับจากนั้นถ้าเกิดไม่มีลูกหนี้ยกมานักศึกษาก็รวมได้เลยนะครับแต่อันนี้มันมีลูกหนี้ยกมาอาจารย์ก็มาเปิดหัวลูกหนี้ยกมาเพื่อรับรู้เงินสดรับ จากการ เพื่อเอามาใส่ในงบประมาณการขายนะครับเป็นลูกหนี้ที่ขายปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วคือสองห้าหกหนึ่งแต่มันมาครบกำหนดชำระเป็นเงินสดแบบสองห้าหกสองเขาบอกว่าลูกหนี้ยกมา สามหมื่นห้าพัน ครบกำหนดชำระไตรมาสหนึ่งอาจารย์ก็เขียนลูกหนี้ยกมาที่อาจารย์ไม่เอาไปใส่ตรงนี้เพราะเดี๋ยวเอาไปบวกกับ สามหมื่นห้าพัน นักศึกษาก็จะงงว่าเอ๊ะ สามหมื่นห้าพัน กับ สองหมื่นแปดพัน มันทำไม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ สามหมื่นห้าพัน มันทำไมเกินไอ้ตัวนี้อาจารย์ก็เลยแยกลูกหนี้ออกมาอีกบรรทัดหนึ่งเพื่อให้นักศึกษาเห็นเป็นเป็นทีละขั้นทีละขั้นโอเคไหมครับคนที่เขาชำนาญแล้วเขาก็จะบวก ในไตรมาสหนึ่งเลยเอา สองหมื่นแปดพัน บวก สามหมื่นห้าพัน เลยแต่อาจารย์ขอแยกนะครับโอเคไหมครับถ้าเราเข้าใจเราก็จะได้ เข้าใจว่าสามารถเอา สองหมื่นแปดพัน กับ สามหมื่นห้าพัน ตัวนี้บวกกันได้เลยโอเคไหมครับเราก็ต้องเผื่อเพื่อนที่เขาเขา เพิ่งเริ่มเขาเขาเขา ต้องการรายละเอียดอาจารย์ก็เลยขอแยกออกมาเพราะฉะนั้นตรงนี้อาจารย์ก็เอา สามหมื่นห้าพัน นะครับมาใส่ไตรมาสหนึ่งนะครับไตรมาสหนึ่งเราดูตรงนี้แล้วนะครับโอเคไหมครับ ไตรมาสหนึ่งก็ดูตรงแนวดิ่งแล้ว สามหมื่นห้าพัน ตอนนี้อาจารย์ก็สามารถรวมแล้วเพราะไม่มีเงื่อนไขอื่นเงินสดที่จะรับในในปีสองห้าหกสองไม่มีแล้วหมดแล้วนอกจากลูกหนี้อาจารย์ก็รวมแล้วเพื่อเตรียม ปิดงบประมาณการขายวิธีการอาจารย์ก็บวกทั้งหมดเลยเดี๋ยวอาจารย์ก็จะขอ copy pattern ก็คืออาจารย์ไฮไลท์ตั้งแต่ไตรมาสหนึ่ง สอง สาม สี่ไม่มีไม่เป็นไรครับมาถึงบรรทัดลูกหนี้เลยครับเดี๋ยวเราก็จะขอยืม pattern อี สิบเอ็ด ถึง อี สิบหก เนี่ยครับ ลากไปเลยครับทีเดียวเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเงินสดรับไตรมาสหนึ่ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ สามหมื่นห้าพัน คือ สองหมื่นแปดพัน จากนั้นมีลูกหนี้ยกมาครบกำหนดชำระในไตรมาสหนึ่งอีก สามหมื่นห้าพัน เพราะนั้น แปด กับ ห้า ก็เป็น สาม สอง กับ สาม เป็น ห้า ห้า บวก หนึ่ง ก็เป็น หก หกหมื่นสามพัน ครับนี่เงินสดที่เราประมาณการว่าจะได้จะได้รับ ในไตรมาสที่หนึ่งจากนั้นอาจารย์ก็ขอยืม pattern เลยนะครับ Copy แนวนอนไปเลยนะครับปัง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 เห็นไหมครับเช็คสอบครับสองตัวนี้บวกกันครับเท่ากับ ห้าหมื่น แล้วก็ห้าสิบบาทไม่เชื่อนักศึกษาก็ลองกดทีๆครับศูนย์เป็นห้า แปดกับสองเป็นศูนย์เป็นสิบอีกห้ากับสี่เป็นเก้าก็เป็นห้าแล้วก็สี่ทดอีกหนึ่งเป็นห้าพอแล้วอ่ะตรงนี้ก็เช็คสอบตรงนี้บวกกันก็สี่เจ็ดหกร้อยตรงนี้บวกกันก็ห้าเจ็ด เจ็ดห้าศูนย์ตรงนี้ก็คือยอดตรงนี้บวกกันนะครับตึงตึงตึงอ๋อขอโทษครับไม่ตรงครับอาจารย์ลืม ลืมโยกตรงนี้ครับช่องหลวมลบเพราะนั้นลูกหนี้ไตรมาสหนึ่งก็ทั้งปีก็ต้องใส่ช่องนี้ด้วยโอเคครับก็กลายเป็นสองหนึ่งแปดสี่ศูนย์ก็คือตัวนี้ครับเงินสด ไตรมาสหนึ่งเงินสดรับไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองไตรมาสสามไตรมาสสี่บวกกับลูกหนี้ที่รับไตรมาสหนึ่งก็จะได้ สองหนึ่งแปดสี่จะเห็นว่าสองหนึ่งแปดสี่เนี่ยอาจารย์คลิกตรงนี้จะเห็นว่าสองหนึ่งแปดสี่เนี่ยอาจารย์รวมแนวดิ่งถูกไหมครับตอนนี้มาเช็คแนวนอนที่ว่าแนวนอนเนี่ยมันเป็นสองหนึ่งแปดสี่นะอาจารย์ก็มาเขียนข้างล่างเช็คสอบให้นักศึกษาดูวิธีการเช็คสอบก่อนที่จะปิดงบประมาณการขายเพื่อป้องกันความผิดพลาดโอเคไหมครับเราจะได้รู้ว่าผิดงบไหนเพราะไม่งั้นเดี๋ยวงบประมาณการเงินเราหาต้นตอไม่เจอเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะเป็นแนวนอนแล้วนะครับเพื่อเช็คสอบว่าแล้ว ถ้ารวมเงินสดไตรมาสหนึ่งอย่างนี้ล่ะบวกไตรมาสสองบวกไตรมาสสามบวกไตรมาสสี่แล้วมันจะเท่ากับแนวดิ่ง ที่รวมมาไหมมันจะเท่ากับสองหนึ่งแปดสี่ร้อยไหมอาจารย์ก็ ไฮไลท์แล้วก็ summation เลยนะครับ enter ครับสองหนึ่งแปดสี่สี่ร้อยถือว่าเช็คนะครับไม่ว่าจะรวมแนวแนวดิ่งทั้งปี หรือจะรวมแนวนอนที่เป็นรายไตรมาสสี่ไตรมาสบวกลบแล้วมันเท่ากันแสดงว่างบประมาณการขายเสร็จสิ้นสมบูรณ์มีความถูกต้องเรียบร้อยเช็คแนวนี้กับเช็คแนวนี้ ได้เงินสดสองเงินสดที่ประมาณการว่าจะได้นะสองหนึ่งแปดสี่ร้อยโอเคไหมครับจบ เรื่องการจัดทำงบประมาณการขายโอเคไหมครับอาจารย์คิดว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ให้กับนักศึกษา มือใหม่ไม่มากก็น้อยนะครับหลังจากเรียนในห้องเรียนแล้วไม่ทันเพื่อนก็จะได้มาดูคลิปของอาจารย์เปิดย้อนย้อนไปย้อนมาได้ครับคลิปของอาจารย์โอเคไหมครับใครไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ